แผนที่บอกว่า ให้เริ่มต้นจากที่ใจกลางเมือง คือหน้าโรงพยาบาล ที่เรามาส่งพวกนั้นเมื่อสักพัก เฮ้ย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 นั่นใครว่าก้มหน้าก้มตาเดินไม่ดูรถเลยเอาเอาเอาเฮ้ยนั่นยายคนสวยปากปืนกลนี่นะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาอยู่ๆก็ก้าวพรวดลงมาซะแบบนั้นน่ะตัดหน้ารถไปเลยดูซ้ายดูขวามั่งสิเฮ้ยเฮ้ยชนแล้วชนชนชน โอ้ย ยายหน้าใสตกใจแผดร้องแล้วก็ยืนตาค้าง จากนั้นก็เสียหลักสะดุดเท้าตัวเองถลามาชนรถเราที่จอดนิ่งสนิทอยู่แล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
คืออ่ะ
โอ๊ย
เออ
โอ๊ย
โอ้ย รถบุบหรือเปล่าวันนี้ถ้าบุบมีหวังเราต้องจ่ายให้ทางรีสอร์ทเขาแน่ๆ คุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณถลามาชนรถผมเองนะผมไม่ได้ชนคุณนะ
อ่ะ ไหนว่าจะไปเที่ยวไง
เออ
หรือคุณสะกดรอยตามฉันเพื่อจะเอาค่ารถเมื่อกี้เนี่ยฮะ
โอ้ยตามเติมอะไร คู่มือนำเที่ยวให้มาตั้งหลักหน้าโรงพยาบาลจากนั้นก็จะไปไหนก็กางแผนที่แล้วก็คลำไป ไม่คิดหรอกนะว่าจะมาเจอคุณอีกแล้วคุณเป็นยังไงบ้างอะทำไมจับข้อศอกแล้วก็ทำหน้าเยเกอย่างนั้นน่ะศอกหักเหรอ
ไม่รู้ มันชาไปหมดเหมือนไม่ได้อยู่ที่เดิม แต่ฉันใช้มือขวาจับแล้วรู้สึกว่าเนี่ย ข้อศอกซ้ายยังอยู่อุ๊ย ฉันไม่กล้าก้มม้องอ่ะมันอยู่แน่หรือเปล่าคุณดูสิ
โอ โหเอ้ย ที่แท้ปากร้ายอย่างเดียวแต่แท้ใจก็เป็นตุ๊ด ไม่กล้ากระทั่งแม้จะก้มดูศอกตัวเอง
นี่คุณบ่นอะไร
คือคืออ่าคือ อ่าคือคือคือเปล่าฮะผมว่าศอกซ้ายคุณเนี่ยคงจะกระแทกอย่างแรง ก็เลยชา พอหายชาทีนี้ก็จะเจ็บเอ่อจับขั้วหัวใจมาฮะผมจะพาคุณย้อนกลับไปส่งที่เดิม ไปหาหมอ เออ ไม่รู้จะพิศวาสอะไรกับรถยนต์คันนี้นักหนา เห็นไม่ได้เป็นต้องโดดใส่มาทุกทีมามา
อุ้ยไม่ต้องเข้ามาใกล้ไม่ต้องประคองยืนห่างๆก็ได้
อ้าว อ้าว
ฉันไม่ได้เป็นอะไรมากมายขนาดต้องโอบต้องอุ้ม เดี๋ยวคุณสุรทินแฟนฉันมาเห็นคุณจะเคราะห์ร้าย
คือ
แล้วโรงพยาบาลไม่ต้องไปเดี๋ยวเอายาหมองมาทาทาก็หาย
งั้นไปซื้อที่ร้านขายยาตรงนี้ก็ได้ฮะผมซื้อให้ฮะ
ไม่ต้องเสียเวลาฉันจะรีบไป
คุณจะไปไหนฮะผมจะไปส่ง จะกลับบ้านหรือเปล่าหรือไปหาแฟน
ไม่จะไปวัด
อ๋อ คุณแม่คุณเออ
อุ้ยจะบ้าเหรออยู่ๆมาช่างแม่ฉัน
เออ
ฉันไม่ได้ไปจองศาลาแม่ฉันไม่เป็นไรแล้วฉันจะไปกราบขอคำแนะนำบางอย่างจากหลวงพ่อนิพนธ์
เหรอ ขออภัยฮะเออเออไกลไหม
ไม่เดินไปแค่ครึ่งชั่วโมง
แล้วทำไมไม่นั่งสองแถวหรือว่าสามล้อฮะ
โอ้ย ยังไงฉันรวยนักนี่ ถ้ามีตังค์ฉันให้ค่ารถคุณตั้งแต่ตอนคุณไปส่งที่โรงพยาบาลแล้ว
อ้าว แล้วแฟนไม่ให้ตังค์ใช้บ้างเหรอ
นี่ ฉันเป็นแฟนนะไม่ได้เป็นเมียเช่าเขาจะได้มาให้ตรงให้ตังค์
แล้วทำไมไม่โทรศัพท์ให้เข้ามารับฮะ
มายังไงเขาอยู่เชียงใหม่
เอาเหรอ เอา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 ขึ้นรถขึ้นรถไป ผมจะไปส่งไม่คิดตังค์หรอก หรือกลัวว่าแฟนบังเอิญจะมาจากเชียงใหม่เห็นเข้าพอดี
ไม่ เขาไปเมืองนอกอีกตั้งเดือนกว่าจะกลับ
เอางั้นไปกันเลยฮะอ่าเดี๋ยวฮะผมเปิดประตูที่นั่งหน้าคู่คนขับให้ ผมเปิดให้แล้วครับเชิญฮะ
ขอบใจ
ยินดีครับที่ได้รับใช้ เอ่อ แฟนคุณผู้หญิงหรือผู้ชายฮะ
โอ้ยฉันเดินไปเองดีกว่า
อ๋ออ๋อไม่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 ถามละไม่ถามซอกแซกละฮะผมปิดประตูแล้วนะ
ไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นไปได้ พ่อเคยรักเราทุกคน อยู่ๆพ่อก็ไม่รักเสียเฉยๆ แถมแสดงท่าทีว่าเกลียดเราด้วย พ่อทำกับพวกเราอย่างนี้ได้ยังไง
นี่ครับ
อะไร
ทิชชูเช็ดน้ำตา
นี่มันถุงเท้า คุณถอดมาซุกไว้ที่ซองใส่กระดาษทิชชู่เนี่ย
ตายโหงขออภัยครับ นี่ครับนี่ครับทิชชูของแท้ฮะ ผมลืมว่าย้ายกล่องไว้ข้างเกียร์
ขอบใจ ถึงแล้วจอดหน้าวัด ฉันเดินเข้าไปเองคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ไม่เป็นไรฮะผมมีเวลาเยอะผมเลี้ยวเข้ามาจอดข้างในนี่เลยนะฮะ
ขอบใจ
ถ้ามีปัญหาที่คิดว่าผมจะช่วยได้กรุณาติดต่อไปที่รีสอร์ทบังกะโลเชิงเขาหมายเลขสิบห้าถ้าไปที่เคาน์เตอร์ ให้ถามหาแขกชื่อธนวัฒน์นะ
ถึงมีฉันก็คงไม่ติดต่อไปเพราะฉันไม่รู้จักคุณ
ยังไงก็จำชื่อกับเบอร์ห้องผมไว้ก็แล้วกันอะไรมันก็ไม่แน่เท่านั้นละครับ อ่าแล้ว คุณมะลิจะไม่ไม่บอกชื่อคุณซะหน่อยล่ะ
ก็แล้วที่คุณเรียกน่ะอะไร
ก็เอาที่มันยาวๆกว่านี้หน่อยอะฮะ หน้าตาเท่ๆอย่างคุณเนี่ยคงจะไม่ชื่อสั้นๆแบบนี้หรอก แถมประวัติส่วนตัวนิดหน่อยก็ด้วยก็ดีนะฮะ
ก็ได้ ฉันชื่อมลิวัน เรียนชั้นม หก โรงเรียนมัธยมประจำจังหวัด ฉันมีแฟนแล้วเขาชื่อสุรทิน เป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตอยู่ที่เชียงใหม่ แค่นี้ยาวพอหรือยัง
ก็ก็คงพอฮะ ขอแสดงความเห็นนิดหน่อยนะครับ ถ้าผมเป็นแฟนคุณ และผมรวยระดับเจ้าของกิจการอย่างคุณว่า ผมจะไม่ปล่อยให้เงินคุณขาดมือ หรือให้ที่บ้านคุณไม่มีแม้แต่จักรยานใช้อย่างนี้ มันเป็นการคบหาที่ฝ่ายเขาเอาเปรียบคุณฝ่ายคุณมากเกินไปไหมฮะ